วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
หลังจากนั้นมันก็เป็นที่เราใช้แล้วใช่ป่ะ
อะไรของมึงวะน่า
เห็นป้ายรถชัดๆเลย อืมมาถึงเลยอย่างนี้ยัง
เออพวกไฟ แอล อี ดี เนี่ยเนี่ยไฟพวกเนี้ย
เอ้า เอ้า
เมื่อกี้โดนกระจกนะพี่
มองอะไรอ่ะ มองอะไรอ่ะ
ไม่ขอโทษข้าหมอผู้ชายอ่ะ
ไอ้
เฮ้ยบอกนี่มันขับรถยังของมันวะเฮ้ยแน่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  อันนั้นแน่เอ้ยเอ้ยเจ้าเจ้า ไหนไหนไหนเดี๋ยวไปหยอกมันดูดิ เดี๋ยวไปหยอกมันดูดิมันขับรถสปีดอย่างนี้วะ เออ เอ๊ะไปไหนนอ ไปไหนนอไอ้ที่ไปไหนนอ มึงดูนะมึงดูนะมึงดูมันขับรถนะมึงดูมันขับรถนะไอ้นี่ อ่า รถแรงอ่ะ ไอ้หนุ่มโยกโชว์โยกเอวโชว์ไปที โยกไปทีหนึ่งนี่ นี่เดี๋ยวมันก็เบี่ยงมาทางขวาเดี๋ยวมันก็เบี่ยงมาทางขวานี่ นี่นี่ เดี๋ยวตูมึงหลุดเดี๋ยวตูมึงหลุดนี่นี่เดี๋ยวตูมึงหลุดจนได้เดี๋ยวตูมึงหลุดจนได้ อ่าโยกขวาโยกขวานุ่มโยกขวาเออโยกขวาเออโยกซ้ายโยกซ้ายเออโยกมาขวาโยกมาขวา โยกขวามาไอ้นุ่มโยกขวามาโอ้ยมันต้องอย่างนี้ โยกกลับซ้ายไปที โยกกลับไอ้เสือเตอ สุดยอดไอ้ขวาขวามาเลยเออ ไอ้โยกไปโยกไปโยกไปโอ้โหถ้ามึงเป็นนักมวยมึงเก่งยำหนับเลยนะเนี่ย มึงต่อยโคตรดีอะแบบนี้โอ้โหโยกหลบโยกหลบ อ่าขวา เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ขวามา โอ้โห ยับขวามา โยกซ้ายไปปั๊บโอ้ย ขวามา ยกขวาเอ้ย ซ้ายไปเอ้ย ขวามาเออต้องอย่างนี้เอ้ยซ้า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 ยเอ้ยเอ้ยเตะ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  ขวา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 เออ อย่าอย่าเอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายไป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 เอ้ยซ้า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 ยเอ้ยเตะเตะเตะเอ้ย ซ้ายไปหนุ่มซ้ายซ้าย ซ้ายไปเข้าซ้ายเข้าซ้าย เข้าซ้ายไป เฮ้ยดีทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยแต่เช้าเลยเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มข้างหน้ามีรถออกขวาออกขวา เออ เฮ้ยเตะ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  โอ้ย มึงมันสุดยอดจริงๆ โอ้โยกไปโยกไปโยก เอ้ยเอ้ยขวาซ้ายขวาเฮ้ยขวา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 ออกขวาออกขวาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มออกขวาโอ้บักผักตามมึงเอ้ยกูประกาศแทงมึงเลย เออจ้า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  จิ้มไปเลยนั่น โอ้ย มันมาอีกแล้วมันไปอีกแล้วไอ้นี่มันไปอีกแล้วเอ้ย ไอ้โยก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 กูมึงไม่พอมึงไปพอบริษัทหรอก ไปพอบริษัทแผลมึง เดี๋ยวกูพาตามมันไปดูมันเดี๋ยวเฮ้ยมันปาด